กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เรื่องราวของเสี่ยหวังเสี่ยใหญ่ใจกว้างเจ้าของโรงสี ชาวบ้านรู้จักกันดีในฐานะเศรษฐีประจำจังหวัด เสี่ยหวังผู้นี้ลักษณะภายนอกของแกเป็นคนอารมณ์ดีและชาวบ้านทุกคนก็ทราบกันดีว่าเสี่ยหวังผู้นี้เป็นคนใจบุญ เพราะว่าเสี่ยหวังแกชอบทำบุญในวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าหรือกฐินหากแม้ว่าวัดวาอารามที่ไหนต้องการความช่วยเหลือจากเสี่ยหวัง และหากแม้ว่าเสี่ยหวังรับรู้ได้แกก็จะคอยให้การช่วยเหลือโดยทันทีอย่างไม่รีรอเลยทีเดียว แต่ว่าเบื้องหลังจิตใจลึกๆของเสี่ยหวังนั้นมันกลับซ่อนความเลวทรามต่ำช้าเอาไว้เสี่ยหวังผู้นี้เป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงแถมยังมีอารมณ์อย่างว่าอย่างมากมายอีกต่างหาก เพียงแต่ว่าเสี่ยหวังแกไม่สามารถแสดงออกได้ด้วยฐานะทางสังคมของแกมันค้ำคอเอาไว้นั่นเองเสี่ยหวังแกจึงได้มีลูกน้องคู่ใจคนหนึ่งมันมีชื่อว่าไอ้หนู และไอ้หนูผู้นี้นี่เองจึงทำหน้าที่เป็นมือเป็นตีนให้กับเสี่ยหวัง หากแม้เสี่ยหวังต้องการเด็กอ้อๆเด็กรุ่นราวคราวลูกไอ้หนูผู้นี้ก็จะเป็นคนจัดหาให้นั่นเอง เสี่ยครับโทรเรียกผมมาเสี่ยมีอะไรจะให้ผมรับใช้เหรอครับ หนู แหม่ อารมณ์อย่างว่าของข้ามันปั่นป่วนรันจวนใจเหลือเกินน่ะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ดีๆก็นึกถึงมึงขึ้นมาทันทีว่าหนู หรือว่าเสี่ยเกิดความต้องการเรื่องอย่างว่าครับเนี่ยก็ใช่สิวะ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยข้าต้องคอยออกงานบุญตามวัดวาอารามเยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เลยเนี่ยเนี่ยวันเนี้ยมีเวลาแค่ช่วงประเดี๋ยวประดาว ช่วงหกโมงเย็นถึงสามทุ่มเท่านั้นเอง หนู จัดการให้ข้าสักหนึ่งผลงานได้หรือเปล่าวะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องโทรไปหาน้องช่อก่อนครับ น้องช่อแม่เล้าครับเสี่ยเสี่ยจำได้หรือเปล่าครับจำได้สิโอ้น้องช่อแม่เล้าอืม คนนี้นี่ถึงพริกถึงขิงดีเหลือเกินนะ เมื่อก่อนอ่ะข้าอยากจะได้อะไรหล่อนจะจัดหาให้ตลอด ตอนเนี้ยข้ามีหน้ามีตาเยอะแยะมากขึ้นเหลือเกินน่ะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาติดต่อกับน้องช่อสักเท่าไหร่ หล่อนสบายดีหรือเปล่าวะหนู สบายดีครับเสี่ยน้องช่อก็เหมือนเดิมนะครับแต่ทุกวันเนี่ยก็ล่ำซ้ำอ่ะเพราะว่าเด็กๆในการปกครองของน้องช่ออ่ะเยอะแยะมากมายน้องช่อส่งเด็กให้บรรดาเสียเสียป๋าป๋าแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับเสี่ย วันละหลายๆคนหลายๆรอบด้วยนะครับโอ้แล้วแบบนี้จะมีของที่ข้าอยากได้หรือวะเนี่ยไม่ได้ตั้งนานแล้วด้วยเนี่ยฮะหนู อะไรล่ะครับเสี่ย ก็เด็กสดสดซิงซิงอย่างที่ไม่เคยผ่านมือใครมายังไงเล่า เอ็งก็รู้นี่ฮะไอ้หนูว่าข้าสู้ราคาจะตายใครมันจะมามือหนักมือใหญ่เท่าข้าใช่หรือเปล่าวะหนู ครับเสี่ยผมรู้ครับเพียงแต่ว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ ผมต้องโทรถามน้องช่อดูว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กอ้อๆก็ยังพอหาได้ครับเสี่ยแต่ว่าจะเอาสดใหม่ซิงแหม ผมว่ามันจะหายากนะครับเนี่ย เอาน่าลองถามหนูช่อเขาดูแล้วค่อยให้คำตอบข้าก็ได้เว้ยไอ้หนู ครับเสี่ย หลังจากนั้นไอ้หนูลูกสมุนคู่ใจของเสี่ยหวังก็ต่อสายโทรศัพท์ไปหาน้องช่อทันที ฮัลโหลน้องช่อทำอะไรอยู่วะ ตายสวัสดีค่ะพี่หนู ลมอะไรหอบสายโทรศัพท์ของพี่ต่อสายมาหาช่อได้คะเนี่ย ก็ทรงโหยหาอดอยากปากแห้งของเสี่ยหวังลูกพี่พี่นะสิเสี่ยหวัง อ่ะเสี่ยหวังก็จัดอยู่ทุกเดือนนี่คะอดอยากปากแห้งอะไรอ่ะ ก็ไอเรื่องอย่างว่า แหมถ้าเป็นเด็กอย่างนั้นนะมันพอหาได้อย่างของน้องช่ออ่ะมันก็เยอะอยู่ อ่ะแล้วทำไมล่ะครับพี่หนู ก็ตรงสเปคเสี่ยทุกคนนี่คะที่ช่อจัดให้อ่ะ มันก็ถูกนะช่อนะแต่ว่าช่วงเนี้ยเสี่ยเขาอยากจะได้สดสดใหม่ๆซิงๆอ่ะ ช่อมีหรือเปล่า ก็หายากนะครับพี่หนู แล้วพอจะมีบ้างหรือเปล่าเนี่ยหาให้พี่หน่อยเสี่ยเขาสู้ราคาอยู่แล้วอ่ะช่อ รู้ค่ะรู้รู้ว่าเสี่ยหวังอะเขาสู้ตลอดแหละสองหมื่นสามหมื่นเสี่ยเขาก็สู้แต่ว่าอืมจะพูดก็พูดนะพี่หนูนะ มันมีอยู่คนนึงอ่ะชื่อว่าน้องเจนสวยหน้าอกหน้าใจนี่ใหญ่บึบบับเลยอ่ะ เอ้าหน้าอกใหญ่แล้วมันจะซิงยังไงอ่ะ ก็นี่ไงพี่หนูช่อกำลังจะบอกเด็กคนนี้หน้าอกหน้าใจใหญ่ตุ้มตามแถมยังซิงอีกด้วยหุ่นห้างนี่ยังกับนางแบบอ่ะฉันบอกตรงๆเลยพี่หนู ฉันน่ะติดต่อมาตั้งนานสองนานแล้วแต่ว่าน้องเจนเขาไม่เล่นด้วยอ่ะเคยให้ราคาถึงสามหมื่นเมื่อตอนสามเดือนที่แล้วที่เสี่ยหวังเขาอยากได้อ่ะ แต่ว่าน้องเขาก็ไม่เอาไม่รู้ว่าต้องให้ราคาเท่าไหร่น้องเขาถึงจะยอมนะจ๊ะพี่หนู โอ้ยสามหมื่นไม่เอาแสดงว่าต้องสวยมากเลยใช่หรือเปล่าเนี่ยช่อ ใช่สิพี่หนูสวยสุดๆเลยอ่ะสวยยิ่งกว่านางแบบสวยยิ่งกว่าอ้ำพัชราภาอีกอะพี่ โหจริงหรือเปล่าเนี่ยพูดออกมา present ซะเยอะแยะมากมายขนาดนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องเล่าให้เสี่ยหวังเขาฟังก่อนนะ ถ้าสามหมื่นไม่ได้ อืมแหม มันก็ต้อง up ราคากันหน่อยนะน้องช่อ ค่ะพี่หนูถ้าอย่างนั้นพี่หนูลองไปคุยกับเสี่ยหวังเขาดูก็แล้วกันว่าเสี่ยหวังเขาจะไหวเท่าไหร่เดี๋ยวช่อจะ take care ให้ค่ะ ได้ได้ได้ช่อเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเสี่ยหวังเขาก่อนก็แล้วกัน และหลังจากที่ไอ้หนูวางสายจากน้องช่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ทบ ผัวของน้องช่อก็ได้ถามน้องช่อด้วยความสงสัย นี่ช่อพี่ถามหน่อยสิ อะไรอะพี่ทบ อีเจนน่ะอีเจนนมใหญ่อะ มันไม่ซิงนะและมันมั่วมากๆด้วยทำไมช่อถึงบอกไอ้หนูไปอย่างนั้นน่ะว่าเจนมันซิงอะ ก็ฉันจะอัพราคาไงพี่ทบพี่อยู่เฉยๆเลยพี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้หนี้สินที่บ้านเราเยอะแยะมากมายอ่ะเนี่ยไอ้พวกสลัดดอกกับมาเก็บเงินดอกฉันไม่เว้นแต่ละวันน่ะ ฉันน่ะไม่พอใช้นะจ๊ะพี่ ก็ใช่สิ ก็ช่อไปเล่นการพนันน่ะเล่นเสียมาก็หยิบก็ยืมคน ก็เลยต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาและแบบนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังอย่าบอกนะว่าจะเอาอีเจนนมใหญ่ไปย้อมแมวขายให้เสี่ยหวังเขาว่า โธ่พี่ทบ ถ้าเกิดว่าเสี่ยหวังแกกล้าสู้สักเจ็ดหมื่นแปดหมื่นน่ะ เราให้อีเจนไปเลยห้าหมื่นแล้วก็บอกให้มันทำหน้าตาคิกขุอาโนเนอาโชโด ทำเป็นแอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกตอย่าให้เสี่ยหวังเขาจับได้อีเนี่ยมันเก๋าเกมมันเจนจัดอีกอย่างเครื่องเขาของมันก็ยังดีอยู่นะพี่ทบเช็คดูแล้วว่า แล้วถ้าเกิดว่าเสี่ยหวังจับได้อ่ะ เออมันจะไม่เกิดเรื่องเหรอ ฮะช่อเสี่ยหวังแกก็ไม่ธรรมดาแกอยู่ในวงการนี่นะทำไมแกจะไม่รู้ว่าใครซิงไม่ซิงอ่ะ อุ๊ย พี่นี่แผนเราก็มีก็ให้อีเจนน่ะ พาเสี่ยหวังไปกินเหล้าเอาให้เมาเมาเสร็จแล้วค่อยจัดยังไงล่ะจ๊ะพี่ ถ้าอย่างนั้นก็ แล้วแต่ช่อก็แล้วกันแต่ว่าระวังระวังหน่อยก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราสองคนผัวเมียจะลำบากเอา บารมีของเสี่ยหวังแกไม่ธรรมดาลูกน้องของแกก็เยอะแยะมากมายทั้งพวกจับกังในโรงสีกล้ามแต่ละคนนี่ใหญ่ๆบึกๆทั้งนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีราวกันเข้าเราสองคนจะลำบากอะช่อ ไม่ต้องห่วงอะพี่ทบแต่ไม่เป็นไรอะ ถ้าพี่ระวังไว้มันก็ดีเหมือนกันเอาเป็นว่ารอสักแป๊บเดี๋ยวไอ้หนูมือขวาของเสี่ยหวังอะยังไงก็ต้องโทรหาฉันแน่นอนพี่คอยดูสิเพราะลูกพี่ของมันน่ะป่านนี้คงแข็งโป๊กแล้วละจ้ะพี่ เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็ตามแผนก็แล้วกันช่อ และต่อมาไอ้หนูคนสนิทของเสี่ยหวังก็ได้เอาเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้เสี่ยหวังฟัง เสี่ยครับเสี่ยครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้เสี่ยฟังนะครับ อะไรของมึงอะหนูได้เรื่องหรือเปล่า น้องช่อเขาว่ายังไงบ้างอะสุขสมอารมณ์หมายหรือเปล่าวะ เสี่ยครับจะว่าสุขก็สุขจะว่าสมก็สม อืมแต่ว่ามันมีปัญหาเล็กๆนะครับเสี่ยหวัง ปัญหาอะไรของมึงอะไอ้หนู คือว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเจนครับ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าน้องช่อจะติดต่อน้องเจนให้กับเสี่ย แต่ตอนนั้นน่ะเสี่ยให้ราคาน้องเขาสามหมื่นน้องเขาก็เลยไม่เอาครับเสี่ยเอ้ยบ้าหรือเปล่าคนอย่างข้าเหรอวะจะให้เงินแค่สามหมื่นไม่จริงอะข้าคงจะให้เยอะแยะมากมายยิ่งกว่านั้นแต่ว่าน้องช่อตัวดีไปกดราคาเด็กให้เด็กเพียงแค่สามหมื่นเด็กก็เลยไม่เอออห่อหมกเสี่ยคิดว่าอย่างนั้นนะว่าไอ้หนู ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเสี่ย เสี่ยครับ เออน้องช่อการันตีมาเลยว่าน้องเจนคนนี้หน้าอกหน้าใจใหญ่บึบบับหุ่นนี่ยิ่งกระนางแบบแถมสดซิงเนื้อนุ่มๆกระดูกกรอบๆเลยนะครับเสี่ยโอ้โหย present ขนาดนี้เลยหรือวะเนี่ยฮะไอ้หนู ครับเสี่ยผมพูดแบบที่น้องช่อบอกมาอย่างไม่ได้เสริมเติมแต่งเลยครับเสี่ยอืมข้าเชื่อเว้ย เอาละ เออเอ็งลองไปเสนอราคาใหม่สิวะ ดูสิเขาอยากได้เท่าไหร่ เสี่ยครับ ผมว่าเสี่ยเสนอราคามาเลยดีกว่า จะให้เขาสักกี่หมื่นเสี่ยก็ให้ไปเลยครับเอ้ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าให้ไปเก้าหมื่นเว้ย ไปบอกไปบอกน้องช่อเลยว่าให้เก้าหมื่น ครับเสี่ยถ้าอย่างนั้นเสี่ยรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นไอ้หนูก็ต่อสายโทรศัพท์มาหาน้องช่อ ช่อ คือว่าเสี่ยหวังอ่ะเขาให้เก้าหมื่นนะหุยเก้าหมื่นเลยเหรอพี่หนู ใช่เก้าหมื่นเลยอ่ะ หืมแสดงว่าเสี่ยคงจะปืดคงจะปักคงจะโป๊กน่าดูนะเนี่ยตอนเนี้ย ใช่แต่ว่าช่อเร่งเวลาให้พี่หน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าเสี่ยเขามีเวลาเพียงแค่หกโมงเย็นถึงสองสามทุ่มเท่านั้นเองเสี่ยเขาจะได้จัดแล้วเขาจะได้กลับบ้านจะได้อารมณ์ดีนะช่อช่วยพี่ด้วยนะ จ้าพี่หนูไม่ต้องห่วงอ่ะให้เยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวช่อจัดการเองรับรองว่าช่ออ่ะจะขัดสีฉวีวรรณน้องเจนจะใส่ลิบบิ้นผูกโบไปส่งเสี่ยหวังถึงในห้องเลยครับพี่ โอเค ถ้างั้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพี่บอกเสี่ยเขาก่อนนะ น้องช่อ จ้าพี่หนู พอพูดจบไอ้หนูก็วางสายจากน้องช่อแล้วก็หันหน้ามาพูดคุยกับเสี่ยหวัง เสี่ยครับตกลงได้นะครับเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะอะไอ้หนูลูกน้องคนสนิทของข้าเอาละเตรียมเงิน เก้าหมื่น บาทแล้วก็เดินทางไปที่โรงแรมที่ประจำของเราเลยนะหนูนะ ครับเสี่ย หลังจากนั้นฟากฝ่ายของน้องช่อเธอก็จัดเตรียมแล้วก็บอกแผนให้น้องเจนคนสวยทราบ น้องเจนคนสวยก็ตกปากรับคำว่าจะแสดงท่าทีเป็นสาวไร้เดียงสาสุดแสนจะบริสุทธิ์ และเมื่อทุกๆฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยน้องช่อก็ได้พาน้องเจนสุดสวยหน้าอกใหญ่บึบบับที่มีหุ่นห้างยังกระดังแบบเดินทางมาหาเสี่ยหวังถึงในโรงแรม สวัสดีค่ะเสี่ย นี่ค่ะน้องเจน เจน สวัสดีเสี่ยหวังเขาซะสิ สวัสดีค่ะเสี่ยหวัง เจนเองค่ะ โอ้โหสวยจริงๆถูกใจเสี่ยเหลือเกินเอา นี่ช่อเธอเอาเงินรางวัลไป เอาไปก่อนแล้วก็เคลียร์ให้น้องเจนเขาด้วยนะ ค่ะเจนเงินน่ะอยู่กับเจนะ ถ้าเกิดว่าบริการเสี่ยให้สุขสมอารมณ์หมายอย่างที่เสี่ยเขาต้องการแล้วว่าก็มารับเงินที่เป็นส่วนของเจนก็แล้วกันนะจ๊ะ จ้าเจ๊ช่อ ขอบคุณเจ๊มากๆนะคะ ตายพูดจาเรียบร้อยสมกับเป็นสาวบริสุทธิ์สดสดซิงซิงใหม่ๆเนื้อนุ่มๆกระดูกกรอบๆเลยนะคะเสี่ยหวังเฮ้ยอย่ามาพูดจาออดอ้อนฉอเลาะนักเลยหน้าหนูช่อ ออกไปจากห้องซะเดี๋ยวเสี่ยขอใช้เวลาแห่งความรักกับน้องเจนเขาสองต่อสองก็แล้วกัน <laughs> ค่ะ ชอบไม่อยู่เป็นก้างขวางคอนานแล้วค่ะเจนดูแลเสี่ยเขาให้ดีอ่ะ ค่ะเจช่อ หลังจากนั้นน้องช่อก็เดินจากไป ปล่อยให้น้องเจนถูกเสี่ยหวัง จูงข้อมือเดินเข้าไปในห้อง รู้สึกว่าเสี่ยหวังแกจะมีความสุขมากเพราะว่าหน้าตาหุ่นห้างทุกสิ่งทุกอย่างของน้องเจนมันตรงสเปคเสี่ยเหลือเกิน แถมที่น้องช่อและไอ้หนู present มามันตรงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่สองคนพูดเอาไว้เปียบเลยทีเดียว เสี่ยหวังแกมีความสุขยิ้มกลุ้มกิ่มกลุ้มกิ่ม แล้วก็พาน้องเจนมานั่งอยู่ที่โซฟารับแขก นั่งก่อนนะเจน อาหารการกินในตู้เย็นมีทุกสิ่งทุกอย่าง เจนอยากจะกินอะไรอยากจะได้อะไรบอกเสี่ย ดูสิแหวนนาฬิกาสร้อยคอทองคำก็ยังไม่มีเอาอย่างนี้วันหลังอ่ะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวเสี่ย จะพาไปซื้ออยากจะได้อะไรเสี่ยจะหาให้ ค่ะเสี่ย เจนขอบคุณเสี่ยมากๆนะคะ แต่ว่า เจนนะวิตกกังวลเหลือเกินค่ะเสี่ย วิตกกังวลอะไรอ่ะบอกเสี่ยได้หรือเปล่า ก็เจนน่ะยังไม่เคยมีเรื่องอย่างว่ายังไม่เคยทำอะไรกับใครเลยแม้แต่คนเดียวอะ เจนไม่เคยผ่านมือผู้ชายคนไหนมาเลยนะคะเสี่ย โอ้ ไม่เคยผ่านมือผู้ชายคนไหนมา แล้วมือตัวเองล่ะผ่านหรือยังอุ๊ยเสี่ยพูดจาตลกเหลือเกินค่ะแอปแป้ ไม่อะไม่อยากจะพูดอะเขินอายเสี่ยเหลือเกินค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้ว่าจะไม่เคยแต่เสี่ยก็สอนให้ได้ รู้หรือเปล่าว่าอย่างเจนน่ะเสี่ยใฝ่ฝันหามาเนิ่นนานเหลือเกินแล้ว ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าอยู่ดีๆก็จะฟุกได้ถึงขนาดนี้ แม่ขอบคุณสวรรค์ที่ดลบันดาลมาให้ อุ๊ยเสีย เสียปากหวานเหลือเกินคะเนี่ย เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าเจนจะทำอะไรไม่เป็นเลยก็ตาม เสียก็ต้องคอยดูแล ต้องคอยสั่งสอนเจน อยากจะทำอะไรก็ตามแต่ใจเสียนะคะ อืมถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วก็ เสียไม่เกรงใจนะ ก็ได้ค่ะเสีย แต่ว่าปิดไฟให้สลัวสลัว แล้วก็กินเหล้าอีกสักแป๊บก่อนได้หรือเปล่าคะ ได้ เสียก็กินมาหน่อยละ ตอนนี้ก็เริ่มเมากลุ่มกลุ่มแล้วด้วย เอาละ เดี๋ยวกินต่ออีกแป๊บ เพื่อให้น้องเจนน่ะคลายความกังวลใจดีหรือเปล่าจ๊ะ ค่ะเสีย หลังจากนั้นน้องเจนก็ชงเหล้าให้เสี่ยหวังเป็นการด่วน เธอชงแบบเข้มๆ หมายใจจะให้เสี่ยหวังเมาเร็วๆ โอ้ยเจน ทำไมชงเหล้าเข้มขนาดนี้เนี่ย เสี่ยกินไปไม่ได้หรอก มันจะเมาไวนะเนี่ย ขอโทษค่ะเสี่ย นอกจากจะไม่เคยเลือกอย่างว่าแล้วว่า เจนยังไม่เคยชงเหล้าด้วย น่าอายจริงๆ ขอโทษนะคะ โอ้ยน่าสงสารเหลือเกิน ไม่เป็นไร ผิดนิดผิดหน่อยเสี่ยให้อภัย ชงมาเถอะ จะเข้มจะอะไรเสี่ยก็ยอมกินน่ะ สงสารเหลือเกินแล้วเนี่ย <laughs> จนเวลาผ่านไปถึงประมาณทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ เสี่ยหวังหลังจากที่กินเหล้าไปเยอะแยะ แกก็เริ่มมีอาการมึนเมาออกมาอย่างเห็นได้ชัด พอน้องเจนเห็นแล้วว่าเสี่ยหวัง แกเมาแล้ว เธอจึงได้ตัดสินใจพาเสี่ยหวังเดินขึ้นบนเตียงทันที และสุดท้ายเสี่ยหวังกับน้องเจนก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากัน เสี่ยหวังแกภูมิใจมาก แกจับไม่ได้เลยว่าน้องช่อย้อมแมวน้องเจนมาให้แก แกยังคงยิ้มกุ้มกิ่ม แสดงบทรักที่แสนดันจวนใจออกมา เป็นยังไงบ้างล่ะเจน มีความสุขหรือเปล่า มีความสุขค่ะเสี่ย เสี่ยมีความสุขหรือเปล่าคะ ก็มีนะสิ แล้วว่าแต่ว่าทำไมถึงดำหน้าตาเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์แบบเนี้ย แลดูไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยอะ ก็ใช่นะสิคะเสี่ย หนูว่าไม่เคย แล้วหนูก็อายุสิบเจ็ดปีด้วยอะ ฮะสิบเจ็ดปีเองเหรอ ใช่ค่ะเสี่ย เสี่ยรู้หรือเปล่าว่าถ้าหนูเอาเรื่องเนี้ยไปบอกตำรวจอะจะเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ย โอ้ยอย่านะทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นนะชื่อเสียงที่เสี่ยอุตส่าห์สะสมมา ก็เละเทะป่นปี้หมดนะสิหนูเจน ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเสี่ยไม่อยากให้เจนน่ะเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้คุณตำรวจฟังอ่ะ เสี่ยจะเยียวยาแผลใจเจนยังไงแล้วจะชดใช้ในสิ่งที่เจนเสียไปยังไงอ่ะความบริสุทธิ์ของเจนด้วยอ่ะ เอา ก็เสี่ยให้ตังไปแล้วอ่ะให้ไปตั้งเก้าหมื่นบาท เก้าหมื่นบาทจะไปทำอะไรอ่ะจะไปเพียงพออะไรความสาวและความบริสุทธิ์ของเจนนะเก็บมาตลอดชีวิตถ้าอย่างนั้นนะเจนจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตำรวจคอยดูเถอะเดี๋ยวเจนใส่เสื้อผ้าแล้วอ่ะเจนจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เออเอาอย่างนี้ได้ไหม ตอนเนี้ยเสี่ยมีเงินอยู่แค่ห้าหมื่นบาทติดกระเป๋าอะเจนเอาไปได้หรือเปล่า ห้าหมื่นบาทจะไปพออะไรอ่ะถ้าไปที่โรงพักอ่ะยังไงซะเสี่ยก็ต้องเสียเป็นแสนน่ะ และในขณะที่น้องเจนกำลังเจรจาอยู่กับเสี่ยหวังเธอก็เห็นว่าเสี่ยหวังแกวางแหวนทองคำสร้อยคอทองคำแล้วก็นาฬิกาปาเต๊ะเอาไว้บนโต๊ะซึ่งดูๆแล้วราคารวมๆก็คงจะเยอะแยะมากมาย น้องเจนจึงได้ต่อรองกับเสี่ยหวังอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เอาเงินห้าหมื่นบาทก็ได้ แต่ว่าไอ้ของที่วางอยู่บนโต๊ะหนูขอหมดเลยได้หรือเปล่าอ่ะ โอ้ยเอาหมดเลยเหรอสร้อยทองคำ นาฬิกา แหวนทองคำโอ้โห รวมๆไปแล้วก็เยอะแยะมากมายมันจะเกินกว่าแสนนั่นน่ะหนูเจนก็ไม่เอาอ่ะเจนอยากได้อ่ะเสียให้เจนได้หรือเปล่าอ่ะ โถเอ้ยเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดูแล้วเสี่ยคงจะตกเป็นเหยื่อของเจนแน่ๆเลยเนี่ย ถามจริงๆสิงจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็สิงนะสิถ้าไม่สิงจะกล้าพูดหรือไงอ่ะ เจนตกเป็นของเสี่ยแล้วอ่ะ เจนขอเงินสดห้าหมื่นบาทแล้วก็ของที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างที่เจนพูดก็แล้วกันนะคะเสี่ย เอาละ ไหนๆก็ไหนๆเรื่องราวก็เลยผ่านมาถึงตอนนี้แล้วโถ่เอ้ย ขึ้นสวรรค์แป๊บเดียวเองตกนรกซะแล้วกูเอา อยากจะได้อะไรก็หยิบไปก็แล้วกัน จากนี้ไปเราก็คงเลิกแล้วต่อกัน เจอหน้ากันที่ไหนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักเลยก็แล้วกันนะเจนนะ ค่ะเสี่ยตามบัญชาเสี่ยเลยนะคะเสี่ยรู้หรือเปล่าเจนนะตั้งใจว่าหลังจากที่เสี่ยให้ข้าวของเงินทองเจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า วันหลังอ่ะเจนก็จะนัดเสี่ยมาใหม่นะคะโอ้นี่มึงคิดว่ากูจะมากับมึงอีกเหรอเนี่ยแค่นี้กูก็หลาบแล้วนะเนี่ยอุ๊ยเสี่ยพูดแบบเนี้ยเหมือนเจนเป็นคนใจร้ายเลยอ่ะเอาเงินมา เอาไปห้าหมื่น ห้าหมื่นแล้วก็ขอบนโต๊ะนะคะเสี่ย เออเอาไปเอาไปแล้วก็ไปได้ละ ค่ะเสี่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจนใส่เสื้อผ้าแล้วเจนก็ไปเลยนะคะ
เออไปเหอะ
หลังจากนั้นน้องเจนสุดสวยก็ชำระร่างกายแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เดินจากเสี่ยหวังไปอย่างไม่ใยดีอะไรเลย ฝ่ายเสี่ยหวังแกก็เศร้าโศกเสียใจแต่ก็ต้องกลืนเก็บความชอกช้ำระกำใจนี้เอาไว้บอกใครไม่ได้ แกอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินลงไปหาไอ้หนูที่จอดรถรออยู่ที่ใต้ถุนโรงแรม พอมาถึงรถหรูของแกแกก็เปิดเข้าไปนั่งภายในรถพร้อมกับบอกไอ้หนูว่า ออกรถได้แล้วหนู ครับเสี่ย เสี่ยมีความสุขหรือเปล่าครับ มีเว้ย มีความสุขเยอะด้วย มีความสุขอย่างเยอะแยะมากมายยังบอกใครไม่ได้เลยทีเดียว เสี่ยมีความสุขผมก็ยินดีกับเสี่ยนะครับ
อืม
และระหว่างที่ไอ้หนูกำลังขับรถเพลินๆอยู่นั้น เสี่ยหวังก็ได้เอ่ยปากพูดกับไอ้หนูว่า ไอ้หนู ครับเสี่ย ต่อไปเนี่ยมึงไม่ต้องจัดหาเด็กที่ไหนมาให้กูอีกแล้วนะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ